สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่อง if นะครับ โดย if ก็จะเป็นตัวสร้างเงื่อนไขนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเงื่อนไขตรงไปตามที่เราตั้งไว้ ก็จะให้มันทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โดยอันนี้ผมตั้งไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเวลาในเกมเท่ากับเที่ยงคืนก็จะให้ print correct นะครับโดยตอนนี้มันเป็นเที่ยงคืนอยู่นะครับ ผมตั้งให้มันเป็นเที่ยงคืน โดยทุกคนไปที่ lightning นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาตรง time of day อ่า ตอนนี้พอเที่ยงคืนใช่ไหมครับ มันก็จะพิมพ์ว่า correct แต่ว่าเราจะไปลองเปลี่ยนเหมือนกัน ให้เป็นสักเที่ยง แล้วก็ run อ่า ก็จะไม่พิมพ์ว่า correct นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันทำอย่างอื่นด้วย ถ้าเกิดมันไม่ใช่เที่ยงคืนนะครับ เราจะให้มัน print คำว่า incorrect นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเวลาใดก็ตามที่ไม่ใช่ตอนเที่ยงนะครับ ก็ else print in incorrect อ่า incorrect นะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้เป็นตอนเที่ยงอยู่นะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็นเที่ยงคืนเหมือนเดิมอ่ะต้อง stop ก่อน อ่าฮะ แล้วก็ run อ่า ก็เป็น correct แล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาใช้ if statement โดยเราจะตั้งให้ว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นเวลาตอนเช้า เราจะให้มันปิดไฟ สปอตไลท์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นตอนค่ำก็คือตอนเที่ยงคืนนะครับ เราจะให้มันเปิดไฟ อ่า โดยเราจะพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ if game lighting time of day เท่ากับเท่ากับเที่ยงคืน then ก็คือถ้าเกิดเวลานั้นเท่ากับเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้เป็นเที่ยงอยู่ ก็จะให้ game workspace light point light enable เท่ากับ true ก็คือให้เราเปิดไฟเปิด point light ไป enable point light ของอตัว light ก็คือตัวนี้นะครับ part ที่ชื่อว่า light โดยทุกคนต้องสร้างขึ้นมาก่อนนะครับ เท่ากับ true ก็คือให้มันเปิดขึ้นมา แต่ else ถ้าเกิดว่าเวลานั้นไม่ใช่เที่ยงคืน ก็ให้ปิดไฟลง อ่า โดยเราจะมา อ่า ตอนนี้เป็นเที่ยงใช่ไหมครับ พอเรากดรันปุ๊บ อ่า มันก็จะไม่มีไฟขึ้น แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนมันให้เป็นเที่ยงคืน ตึ๊ด อ่า ทีนี้ก็ก็จะเปิดไฟตามที่เราตั้งโค้ดไว้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิป if else นะครับ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ